ตามกันมาเลยครับ วิธีการเอา text ไปอยู่ใน shape แบบตัวอย่างนี้เลย ไปดูการทำยังไง ขั้นแรกนะครับให้เรามาที่ Type 2 ครับ เสร็จแล้วคลิกหนึ่งที่แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ เคลียร์ค่าหนึ่งครั้งครับ Copy ลงมาแล้วใส่ text เข้าไปเพิ่มครับ ให้มันแยกชิ้นออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วอันที่ 3 โอเค เรียบร้อยครับ ลากไปไว้ด้านซ้ายครับ แล้วเราสร้างวงกลมขึ้นมา สร้างวงกลมขึ้นมา เสร็จแล้วใช้ knife ครับ ตัดเลยครับ ตามทรงที่เราต้องการ เสร็จแล้วแยกออกจากกันครับ อาจจะใช้ simplify เพื่อทำให้ตรงนี้มัน smooth นิดหนึ่งครับ คลิกขวาเลือก simplify ครับปรับ smooth โอเค เสร็จแล้วครับให้เราเปลี่ยนสีตรงนี้ครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน และตรงนี้เป็นสีแดง เสร็จแล้วครับก็ลากตัวอักษรพวกนี้เข้ามาครับ ตรงนี้ให้มาอยู่ด้านใต้วงกลมนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกตรงตัวอักษร และก็เลือกตรง shape ด้านบนก่อน เป็น 2 ชิ้นนี้นะฮะ เสร็จแล้วกด Ctrl Alternate C ครับ มันก็จะไปอยู่ใน shape ทันทีเลย ตัวนี้เช่นกันครับ ลากคลุม กด Ctrl Alternate C ลากคลุม กด Ctrl Alternate C เรียบร้อยครับ วิธีการเอาตัวอักษรเข้าไปอยู่ใน shape ครับ หากสนใจเทคนิคดีๆ แบบนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
กดติดตามและสั่นกระดิ่งเลยประโยชน์เกี่ยวกับด้าน graphic เพียบเลยครับ